เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาคำนวณพูดคุย หวยฮานอยกันต่อนะครับหวยฮานอยคิดให้มื้ออื่นวันที่ยี่สิบ กะมาเว้าถึงหวยฮานอยมื้อนี้กันก่อนเนาะเสียดายเสียดาย จริงๆแล้วเฮาน่าจะได้ตั้งแต่ฮานอยพิเศษแล้ว ฮานอยพิเศษที่มันออก อันเมื่อวานที่เฮาลงไว้ก็เป็นเด่นเป็นเจ็ดรองเป็นศูนย์เฮาก็บ่ได้จับใส่กันนะครับผมเนาะมันถ้าจับใส่กันก็เข้าอยู่ เจ็ดศูนย์นี่แหละครับเนาะ ก็คือว่าถ้าผู้ใด ได้ไป ทำบุญอยู่วัดก็ ทำบุญเพื่อ Tomนิตนำเด้อครับมันก็มันก็หลุดดวงมันยังหลุดอยู่เนาะครับ ดวงมันน่าจะได้สามละมื้อนี้นะ แต่มันก็ได้แค่หนึ่ง อันฮานอยพิเศษตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ว่าหลุดแบบว่าเฮาจอได้อยู่จะเฮาได้ตัวเด่นแต่เฮาจอบ่บ่เข้านี่ล่ะ มันก็เลยเป็นจังซี่ล่ะครับเนาะ เสียดายอยู่ล่ะครับ ฝากทำบุญนำในเด้อครับเนาะบ่ได้ไปวัดเลยช่วงนี้ บ่ได้ไปวัดเลย มีแต่เฮ็ดกับแมวกับ อยู่บ้านบ่ได้ไปวัดเลยช่วงนี้ครับ แต่ก็ ว่าจะเตรียม ไว้ทำบุญอยู่ล่ะครับ ครับก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ คนที่สนับสนุนช่องมาแล้วก็ทำบุญมาขอบคุณหลายๆเด้อครับแล้วก็จะขอลงไว้เลขบัญชีไว้เนาะ ขอขอบคุณหลายๆครับ มาเบิ่งผล ฮานอย พิเศษกันก่อนแปดศูนย์เจ็ดกับเก้าหก เก้าหกล่างนี่เฮาบ่ บ่ไก่เลยเนาะให้แต่หกสี่ไว้มันบ่มันบ่มีเก้าเนาะ ส่วนบนนี่ก็เสียดาย แปดกับ มา เลขสามตัวก็มีแปดอยู่แต่มันก็หลุดไปนะหลุดสามตัวไปอีก สองตัวนี่ก็บ่น่าหลุดเนาะเฮาให้เด่นเป็นเจ็ดรองเป็นศูนย์ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนะครับ ก็บ่ได้จับหากันมันก็คือว่าดวงเฮานี่ล่ะอันคนจับเลขนี่ล่ะครับ แล้วก็ฮานอยปกติเนาะ เจ็บใจอีกคือเก่าฮานอยปกติบนออกหกสามศูนย์ เฮาให้เด่นเป็นศูนย์เฮาก็ยังจับบ่ได้บ่หลุดมันก็บ่มีนะครับ ดีนะเจ็ดยังมาให้อยู่ครับ ล่างออกหาเจ็ดเจ็ดหานี่แหละครับเฮาก็ เฮาก็มีอยู่ ส่วน วี ไอ พี ก็ สามหกหกเบิ่นมาเฮาก็จบ ล่างจะเป็นหนึ่งเก้าเฮาให้กันไว้หนึ่งแปดมันก็ หลุดไปนะครับเนาะ อันช่อง ช่องของ Tomนิตเด้อครับก็คือว่า ถ้าเฮาพ่อได้เข้าแล้ว ตาแรกตาสองคือว่าสมมุติว่าเขาพ่อได้ปน ก็ยังดีกว่าเฮาจะไปเล่นอีกเนาะเฮาก็บ่รู้ว่าเลขมันจะมาหรือเปล่าจากคำนวณทางช่องเนาะบ่อยากให้เล่นหลายน้อยถ้าแม่นเฮาเขาเฮา เฮาเอาแค่มื้อนี้แล้วมื้ออื่นเฮาค่อยมาลุ้นกันใหม่ ประมาณนี้แหละครับถ้าเฮาบ่เข้าเฮาก็ต้องไปให้มันสุดถ้าบ่เข้าก็คือหลุดหลุดก็คือหลุดเอาแบบประมาณนี้แหละครับเนาะทางช่อง Tomนิตนะครับ เพราะว่าเฮาก็คัด ตัวที่ว่า สำคิดคำนวณมาให้แบบว่า ให้มัดรวมตัวเด่นเด่นนะครับเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดนะครับ ก็เลขก็มีเขามีหลุดเนาะฝากให้กำลังใจคือเก่าล่ะครับ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เขามาใหม่นะเมื่อเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ มา มาคิดกันก่อนฟักทองหลบก่อนลูกเอาก็หนูเดี๋ยวมานอน เนี่ยมันเป็นหนัง เนี่ยนะหนูอย่ามานอนตรงนี้สิ ขึ้นมาทำไมล่ะมันเกะกะเห็นไหมเนี่ยฮะ ก็ อยู่น้ำกันจัก ตัดคลิปลงคลิปก็บ่ให้มันนานดอกครับเนาะเอาอยู่น้ำกันเป็นกำลังใจกันสิบนาทีนะครับผมเนาะ จากติดตัดต่อนำนะครับเนาะ ลูกหนูหนูอย่าบังได้ลูก แป๊บหนึ่งเด้อครับผม มื้อนี้เลขเขาดีบ่อาจารย์ดังๆเป็นไดน้อ บ่ได้ไปเบิ่ง บ่ได้ไปเบิ่งเลยครับมีบ่มีบ่ค่อยมีเวลาเพิ่งจะได้อัดให้ก็ตอนเที่ยงคืนนี่แหละครับ เฮาก็เอาสูตรของเฮานี่แหละเนาะสูตร สูตรแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะเนาะมันก็ได้แตกต่างกัน ถ้าว่าอัน มักคนดังคนเก่งๆก็ลองมา เบิ่งคือว่าเทียบกับช่อง Tomนิตเบิ่งถ้ามัก ถ้ามักก็ค่อยตัดสินใจเด้อครับเนาะ เฮาก็บ่ค่อยเก่งปานใดครับ ไก่ก็ขันในตอนกลางคืนนี่เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อครับ มา ฮานอยมื้ออื่นประจำงวดวันที่ยี่สิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มื้ออื่นเด้อครับ มื้ออื่นให้เด่นเป็นหก รองเป็นเก้า มื้ออื่นเลขเด่นเป็นหกรองเป็นเก้า ตัวเน้นตัวแดงให้หกเก้า กับหกศูนย์ แล้วก็ ตัวรองลงมาให้หกสองหกสี่หกห้า แล้วก็หนึ่งศูนย์กันไว้ครับ ให้ตัวแดงตัวเน้นก็คือหกเก้ากับหกศูนย์ ตัวรองให้หกสี่หกห้า หกสองหกสี่หกห้า หนึ่งศูนย์ ส่วนรองเป็นเก้าก็จะมีเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้า แล้วก็ หาหนึ่งหาศูนย์กันไว้ครับ ตัวร่องเป็นเก่าเนาะให้เก่าหนึ่งเก่าสี่เก่าห้า ตัวกันให้หาหนึ่งหาศูนย์ กาเลขก็มีเขามีหลุดนะครับ ก็ฝาก ให้เบิ่งเบิ่งกันไปนะครับให้เบิ่งช่องน้อยๆนี่แหละครับเนาะให้อยู่น้ำกัน ให้กำลังใจกันสิบนาทีต่างคนต่าง ต่างให้กันนะเนาะ เลขก็ยังเจาะหลุดอยู่แหละครับเนาะเฮาเฮ็ดโตเก่งได้แต่ว่ามันเจาะหลุดก็คือ เลขก็มีเขามีหลุด เนาะครับ ฝากให้กำลังใจคือเก่าล่ะครับผม กะ กดไลค์กดคอมเมนต์ไว้คุยกันทักทายกันได้เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชม ขอให้มีความสุขมากๆครับผมเฮงๆรวยๆครับ